สวัสดีค่ะ คนเกิดปีเถาะนะคะ คลิปนี้นะคะ ดวงครึ่งปีหลัง 2564 ของคนเกิดปีเถาะนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม 2564 นะคะ การงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็ท้ายสุดก็มีเปิดไพ่สุขภาพให้ด้วยว่าช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราดูคลิปลักษณะนี้นะคะ คนเกิดปีเถาะคุณก็จะได้ใช้ให้เป็นแนวทางในการที่จะไป ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะทำทุกอย่างให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เอาละมาลุ้นกัน ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ เริ่มที่การงานกันก่อนนะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะ ครึ่งปีหลัง 2564 การงานของคนเกิดปีเถาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงาน โอ้ ต้องบอกว่างานโดดเด่นนะคะ งานโดดเด่นนะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะมีไพ่ราชาขึ้นมาถึง3ใบนะคะไพ่ราชาขึ้นมาถึง3ใบนั่นหมายความว่านะตัวคุณเองไพ่ราชาคือไพ่ของคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะมีปัญหาคุณก็รับมือได้ดีนะคะเรียกได้ว่าทั้งบุญทั้งบู๊เลยนะมีทั้งราชาดาบราชาไม้ราชาถ้วยบุญและบู๊ได้หมดนะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะ นะเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะที่ต้องการการใช้ความสามารถนะคะความสามารถเป็นหลักความเชี่ยวชาญนะคะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างจนประสบความสำเร็จเนี่ยคุณทำได้นะมีปัญหาเรื่อง บริวารนะปัญหาเกี่ยวกับคนอื่นหรือการติดต่อประสานงานอะไรก็ตามแต่นะคุณรับมือได้ดีมากนะคะรับ มือในลักษณะที่ด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวลความเข้าอกเข้าใจหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดคุณก็สามารถทำได้ดีนะคะในขณะเดียวกันด้วยหน้าไพ่ลักษณะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าคุณทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะคะคุณจะได้รับการยอมรับเขาจะเห็นความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสอย่างสมมุติว่าคุณทำงานประจำใช่ไหมคะ คุณอาจจะได้รับงานมอบหมายงานนะคะ ขอให้ตั้งใจให้เต็มที่นะคะมันมีเดอะฟูลขึ้นมาด้วยนะคะนั่นหมายความว่าบางที ตัวคุณเองนะอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องที่ว่าคุณชอบทำอะไรตามใจตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะฝากคนเกิดปีเถาะเราต้องเข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้นมีระเบียบมีวินัยนะคะมีวินัยในการทำงานเอาจริงเอาจังมากขึ้นมันจะมีช่วงเบื่อๆอยู่อะค่ะนะมันเป็นไปได้ว่าบางทีผู้ใหญ่มอบหมายงานให้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบมันมีกรอบมันมีระเบียบคุณไม่อยากทำแบบนี้อดทนเอานะคะความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะผู้ใหญ่เขารอที่จะสนับสนุนรอที่จะผลักดันคุณขึ้นไปนะในจุดสูงสุดเพราะฉะนั้นต้องเอาจริงเอาจังนะคะความสำเร็จการประสบความสำเร็จในงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาแน่นะส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวล่ะนะธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่นะคะความคิดสร้างสรรค์ของคุณไอเดียของคุณนะคะ ขอให้ใช้เวลาในการพิจารณาให้มากขึ้นหน่อยนะอาจจะปรึกษาหารือผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเชี่ยวชาญมากกว่าเราคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแล้วคุณค่อยลงมือ อย่าด่วนตัดสินใจแบบพอคิดได้ลงมือเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะมันเสี่ยงเกินไป คือมันคุณจะชอบทำอะไรเสี่ยงๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะปรึกษาผู้ใหญ่ดูก่อนนะคะไอเดียคุณอ่ะมันดีอยู่แล้วนะแล้วถ้าคุณเอาจริงเอาจังคุณก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่าบางทีเราพอเราตัดสินใจเร็วเกินไปคิดไม่รอบคอบมันก็เลยอาจจะเกิดปัญหา แต่แม่หมอไม่ห่วงคุณเลยคนเกิดปีเถาะไพ่ราชาขึ้นมาถึง3ใบขนาดเนี้ย นะคะเรียกได้ว่า ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรรับมือได้หมดนะคะตัวคุณเองอย่างที่บอกว่าคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่พร้อมจะอุ้มชูสนับสนุนคุณก็เยอะตัวคุณเองคุณก็ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่คุณไม่มีความสามารถคุณมีความสามารถแต่บางทีความเอาจริงเอาจังเราน้อยไงนะคะเพราะฉะนั้นเสริมสร้างความเอาจริงเอาจังแล้วความสำเร็จมาแน่นอนนะคะทำอะไรก็เด่นนะ แค่ตั้งใจแล้วก็เอาจริงเอาจังแค่นั้นเอง นะแม่หมอใช้คำว่าแค่นั้นนะเพราะคุณเก่งอยู่แล้วไงนะคะ เอาละการเงินนะคะมาเลยนะทั้ง10ถ้วย10เหรียญความมั่นคงเงินสะพัดยิ่งถ้าเกี่ยวกับครอบครัวนะยิ่งดีนะคะถ้าคุณทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะเงินมาเป็นตันนะ <laughs> เงินเขาไม่เรียกตันนะเงินมาเยอะมาแบบว่านับไม่หวาดไม่ไหวมีความมั่นคงสูงสุดนะคะท่านไหนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ บางท่านบอกว่าแม่หมอจะไปอสังหาริมทรัพย์อะไรเนี่ยจะไม่มีกินอยู่แล้วนะคนเกิดปีเถาะก็ รวยจนแตกต่างกันไปนะคะมีมากมีน้อยเราไม่ใช้คำว่าจนมีมากมีน้อยแล้วกันนะคนที่มีน้อยแล้วก็ยังเดือดร้อนอยู่นะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินจากครอบครัวนะจากครอบครัวแต่ว่าเราเองเราอยู่เฉยๆจะไม่มีใครมาช่วยเรานะคุณต้องไปขอความช่วยเหลือนะในขณะเดียวกันการขอความช่วยเหลือก็มีทั้งทางตรงทางอ้อมนะจะไปติดต่อพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะคุณอยู่เฉยที่บ้านไม่ได้คุณต้องวิ่งเต้นนะวิ่งเต้นแล้ววิ่งเต้นทางไหนทั้งทางตรงทางอ้อมนะคุณจะไปวิ่งเต้นเรื่องเงินเงินทองทอง เข้าทางประตูด้วยแล้วก็สอดแนมทางหน้าต่างด้วยนะคะใช้ทุกวิถีทางไหวพริบปฏิภาณนะคะอย่างที่บอกนะเราพูดแบบนี้คนไทยเราจะเข้าใจนะทางตรงทางอ้อมนะคะอ่ะพูดให้มันไม่น่าเกลียดเนาะแต่โดยรวมแล้วนะคะอุ้ยเงินสะพัด นะมีใช้มีจ่ายนะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะครึ่งปีหลังครอบครัวยังสนับสนุนอย่างที่บอกคือมันเป็นไพ่ที่สูงสุดนะ10ถ้วย10เหรียญนะ10เหรียญบ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะการเงินดีนะคะความร่ำรวยนะคะเรียกได้ว่าทำอะไรก็แบบว่ามีเงินเข้ามาเยอะ10ถ้วยบ่งบอกถึงความสุข นะคะมีใช้มีจ่ายจ่ายอะไรคุณก็จ่ายกับครอบครัวคุณนั่นแหละนะคะจ่ายกับครอบครัวจ่ายกับการเดินทางจ่ายกับรถรายานพาหนะของคุณเองนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ว่าทำอะไรก็ได้เงินแล้วก็มีความสุขด้วยใช้จ่ายอย่างมีความสุขนะแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการพยายามเก็บออมนะคะแต่คุณมั่นคงอยู่แล้วนะเนาะอันนี้ไม่ต้องแนะนำเพราะว่าคิดว่าแนวความคิดของคุณคือการเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวนะแล้วก็บางทีอาจจะเก็บเงินเพื่อจะลงทุนต่อไปก็ได้นะคะ สรุปการเงินคล่องตัวมากสะพัดมากทำอะไรก็ได้เงินเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมานะครึ่งปีหลังนั้นดีแล้วนะแต่ว่าเราหยุดนิ่งไม่ได้นะเงินมันไม่ได้มาแบบสบายๆนะคะคนเกิดปีเถาะ มันจะร่ำจะรวยคุณต้องทำงานเยอะทำงานหนักและทำมากกว่า1อย่าง นะคะเกือบลืมบอกเลยเนาะมันมี2ไม้ด้วยทำมากกว่า1อย่างนะคะสมมติว่าคุณมีงานประจำหรือคุณทำอะไรเป็นหลักอยู่แล้วนะต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่มเอาแบบว่าเวลา24ชั่วโมงนี้ทำแทบไม่พักเลย <laughs> เอาที่เราสบายใจนะคะแล้วก็เอามีแบ่งเวลาพักด้วยในขณะเดียวกันเน้นที่การวิ่งเต้นด้วยนะคะโดยรวมโอ้ยรวยแล้วก็รวยเลยค่ะนะสำหรับคนเกิดปีเถาะ มาดูความรักกันทีนี้ ความรักนะคะ สักครู่นะคะ ไพ่ใหม่ก่อน ความรักคนเกิดปีเถาะแม่หมอขอดูคนโสดก่อนว่าครึ่งปีหลัง 2564 จะเป็นอย่างไร คนโสด ครึ่งปีหลังนะคะมันจะนิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งๆนะอาจจะช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องราวคนเก่าแฟนเก่านะคะยังลืมไม่ได้นะยังอยู่กับที่ยังอยู่เหมือนกับพยายามจะรอเขาอยู่นะคะแต่ทีเนี้ยมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ค่อนข้างมีอายุเยอะกว่า หลายปีนะคะ 6-7 ปีเนาะหรือบางทีอาจจะเป็นต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนไทยที่แบบว่า ไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือจะเป็นคนที่เขาต้องเดินทางไปมาอยู่บ่อยๆอาจจะเข้ามาทางสายงานก็ได้นะคะมีการเริ่มต้นพูดคุยแน่นอนนะคุณต้องสลัดอดีตออกไปนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะแต่ทีเนี้ยเริ่มต้นใหม่เนี่ยปัญหาของคนเกิดปีเถาะคือคุณมีโลกส่วนตัวสูงมากคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ต้องทำนะคะบางทีอาจจะเป็นภาระส่วนตัวของคุณที่ว่าคุณต้องประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะคะคุณเพิ่งเริ่มกิจการใหม่งานใหม่ก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่พอมีคนมาคุยชอบไหมแล้วก็รู้สึกดีนะแต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยกระตือรือร้นน่ะแม่หมอมองว่าคุณไม่กระตือรือร้น ทีนี้การจะมีแฟนไหมในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเองแหละว่าคุณจะทำงานน้อยลงได้หรือเปล่า คุณจะลดเป้าหมายเรื่องงานแล้วแบ่งเวลามาสนใจไหม แต่แม่หมอมองว่าคุณเน้นไปที่การทำมาหากินหาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างความสำเร็จของงานมากกว่า รู้สึกเหมือนกับอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เป็นโสดต่อไปก่อน ยังไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์กับใครจริงจังนะมันออกไปในแนวนี้มากกว่าสำหรับคนที่อยากจะมีแฟนสักทีนะเหนื่อยแล้วนะไม่หวงหรอกความโสดนะอยากมีแฟนต้องทำอย่างไร 1เดินทางนะคะ1ต้องเดินทางแต่ถ้าสมมติว่าเพราะว่าคุณมีโอกาสเจอช่วงเดินทางไงนะยิ่งถ้าเดินทางไกลหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหรือเป็นการทำงานนะจะมีโอกาสเจอนะคะคือไม่ใช่ว่าทำเหมือนเดิมทุกวันอ่ะคุณต้องไม่ทำแบบเดิม <laughs> ทุกวันคนที่บอกว่าแม่หมอทำงานประจำอ่ะมันเดินทางไม่ได้แล้วส่วนอย่างมีโควิดเงี้ยเดินทางไม่ได้ทำยังไงนะคะแค่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะแฮงแมนมันบ่งบอกว่าที่คุณไม่มีใครเข้ามาสักทีเพราะคุณใช้ชีวิตแบบเดิม นั่งรถไปทำงาน คันเดิมขบวนเดิมสายเดิมทุกอย่างแบบเดิมหมดเลิกงานกลับบ้านแบบเดิมนะคะคุณต้องทำแบบใหม่นะคะทั้งกิจวัตรประจำวันการเดินทางไปทำงานคือแม่หมออยากให้ปรับเปลี่ยนเรื่องเดินทางมากกว่านะคะ <laughs> นะหรือบางที่นะคือนอกจากเราปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนในรูปแบบของในส่วนของตัวเรานะคะเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าแต่งตัวทรงผมอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะมันจะทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้นคนอื่นเขาก็จะสะดุดตาสะดุดใจกับเรามากขึ้นนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าครึ่งปีหลังโควิดไม่หายไปจะเดินทางไปไหนก็เดินทางลำบากนะคะก็ต้องอยู่ที่เดิมทำยังไง The World บ่งบอกถึงโลกโซเชียลเทคโนโลยีนะโซเชียลคุณสามารถที่จะไปเปิดตัวตามโซเชียลต่างๆได้สมัครไปเลยนะคะที่ไหนก็ตามแต่นะที่มีคนเยอะๆเจอคนเยอะๆหรือจะเป็นในพื้นที่ที่มีต่างชาติเยอะๆก็ได้นะคะสมัครไปเลยนะแล้วก็เปิดตัวมีโอกาสจะเจอคนถูกใจเราก็จะได้แบบว่ามีแฟนหรือมีคนคุยก็จากตรงนี้แหละนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำเนาะสำหรับคนโสดปีเถาะ ถามว่าแล้วจะมีปัญหาสภาพจิตใจไหมไม่มีหรอกนะคะ ถือว่าโอเคมีความสุขดีตามอัตภาพนะคะอย่าอยู่กับตัวเองเยอะเกินไปแค่นั้น <laughs> คุณชอบอยู่กับตัวเอง เอาละต่อไปค่ะคนที่มีแฟนนะคะครึ่งปีหลังเนาะ คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างต้องระวังอะไรบ้าง มี มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าทำไม แม่หมอไม่ทำเป็นเดือนเดือนเหมือนช่วงครึ่งปีแรกนะมันเหนื่อยนะคะ <laughs> กว่าจะพูดเสร็จแต่ละเดือน6เดือนนะคะมันเหนื่อยพูดทุกเรื่องนะแม่หมอมีปัญหาสุขภาพด้วยไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็ขอพูดในภาพรวมแต่ว่าคุณสามารถนำไป คือไม่ว่าไพ่ออกมายังไงเราก็คิดซะว่าโอเคละปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนใดเดือนหนึ่งก็ได้ขอให้เราระมัดระวังในส่วนนี้ในภาพรวมนะคะในช่วง6เดือนหลังเนาะเอาล่ะคนที่มีแฟนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะความสัมพันธ์ดีนะคะความสัมพันธ์ดีคือมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากพอสมควรนะคะใครที่วางแผนแต่งงานจะได้แต่ง ใครที่วางแผนแต่งงานจะได้แต่งใครที่วางแผนมีบุตรจะมีบุตรเพราะว่ามันมีไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ไพ่ส่วนอื่นที่ขึ้นมากับ The Sun เนี่ยความสำคัญจะน้อยลงไปเลยทีเดียวพอมี The Sun ขึ้นมานะคะ The Sun เป็นไพ่ของความสำเร็จความสุขความสบายใจความหวังในความสัมพันธ์ถ้าคุณคบกับแฟนมาดีอยู่แล้วนะคะโอกาสที่จะได้แต่งงานแต่งการมีครอบครัวนะคะ หรือบางทีก็ไม่แต่งก็ได้ไม่เป็นไรนะคะใช้ชีวิตร่วมกันวางแผนมีบุตรจะมีบุตรสมใจนะคะเรียกว่าได้เลยนะคะถ้าจะมีบุตรคุณต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะเพราะว่าปัญหาของคุณกับแฟนคือระยะห่าง ใช้เวลาด้วยกันน้อยนะคะทำงานอยู่ไกลกันบางท่านทำงานใกล้กันแต่ว่าเวลาที่มาเจอกันน่ะน้อย นะแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันไม่ดีสักเท่าไหร่นะคือบางทีเราดูแลแฟนเราและแฟนเราก็ไม่ค่อยดูแลเรามันก็อาจจะมีเรื่องที่แบบว่าไม่สบายใจนะหรือบางทีพอไกลกันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความหวาดระแวงขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะหลายๆท่านเอาเป็นว่านะลดความหวาดระแวงนะลดความหวาดระแวงแล้วก็พยายามดูแลเอาใจใส่กันให้มากเป็นพิเศษบางท่านบอกว่าเราดูแลแฟนเราดีแต่แฟนเราไม่ค่อยสนใจเรานะคะเราก็ต้องดูแลเขาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราบอกเขาไม่ได้ถ้าเราบอกได้เราก็บอกนะคะเราบอกว่าเธอฉันก็ต้องการการดูแลเหมือนกันนะเนี่ยฉันเอาใจใส่เธอเต็มที่เลยเธอก็ดูแลฉันบ้างสิน้อยใจแล้วนะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะให้เขารู้สึกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ให้เขาตระหนักว่าเขาต้องดูแลเราด้วยนะคะทีนี้ในความสัมพันธ์มีอีกอย่างหนึ่งนะคะความสัมพันธ์คุณมันออกแนวอืดๆเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะอาจจะต่างคนต่างไม่ค่อยสนใจตัวเองไม่ค่อยสนใจกันและกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีความพยายามในการที่จะผลักดันความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแนะนำว่าครึ่งปีหลังนะคะคุณต้องมีเซอร์ไพรส์บ่อยหน่อยนะคะถ้าคบกันแบบว่ากินข้าวร้านเดิมทำแบบเดิมๆประจำไม่ได้นะครึ่งปีหลังถ้าคุณยังอยากที่ใช้ชีวิตร่วมกันอยากแต่งงานมั่นหมายอยากเป็นครอบครัวอยากมีลูกมีเต้านะคะเพราะฉะนั้นต้องมีเซอร์ไพรส์ทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากเดิมไปบ้างนะคะทำงาน ให้หาเวลาวันหยุดที่ตรงกันนะคะดูแลเอาใจใส่กันบางท่านบอกว่าบอกแฟนแล้วแฟนเขาก็ยังไม่ค่อยสนใจเราเท่าเดิมนะคะเราก็ดูแลเขาให้มากๆมากเป็นพิเศษมามากเป็นพิเศษอีกเอาให้เขาอายไปเลยว่าเอ้ยแต่อาจจะรู้สึกผิดขึ้นมาว่าเอ้ยทำไมแฟนเราดีจังเลยนะเราต้องเป็นคนดีนะแล้วก็ดูแลเขาให้มาก ให้อย่างเดียวก็ได้นะคะให้โดยที่แบบว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องหวังผลว่าเราต้องได้รับอะไรตอบแทนกลับมาจากเขาก็ได้คือในตามหลักแล้วมันต้องได้รับการตอบแทนกลับมาใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้ตอบแทนเราภายในทันทีแต่ว่าในอนาคตนะคะในอนาคตเมื่อมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ในเรื่องความสัมพันธ์ให้เขานึกถึงว่า คือเขาจะมีความทรงจำของเขาที่ว่าเราเคยดูแลเขายังไงนะคะเนี่ยมันมีไพ่6เหรียญนะบ่งบอกถึงคนที่ให้ นะคะให้บางทีอาจจะให้ฝ่ายเดียวเลยด้วยซ้ำนะคะให้มาโดยตลอดชีวิตเราที่คบกันมาเนี่ยนะคะเราแทบจะไม่เคยได้รับอะไรจากเขาแต่ว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องตอบแทนคืนกลับเรานะคะเพียงแต่มันไม่ทันใจสักเท่าไหร่นะแต่ว่าอะไรละไม่หมอมองว่ายังไงก็ตามแต่ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ ระมัดระวังตามหน้าไพ่ที่แม่หมอพูดเมื่อกี้นะหาเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆทีนี้สำหรับคนเกิดปีเถาะที่คุณกำลังมีปัญหาในความรักอยู่จะดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนนะคะคนเกิดปีเถาะขอให้สบายใจนะคะอดทนรอแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณพยายามใช้ความพยายามในการได้พูดได้คุยกันนะคะดูแลเอาใจใส่กันกลับมาคุยกันเหมือนเดิมโอกาสที่จะทุกอย่างจะชัดเจนโอกาสที่จะกลับมาดีกันยังมีอยู่นะคะมีอยู่นะอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราต้องมั่นอกมั่นใจก่อนว่าเรายังรักเขาและเขาก็ยังรักเรานะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันไปในระยะยาว นะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจนะคะตลอดเลย <laughs> รู้สึกรำคาญตัวเองละเอาเป็นว่าให้กำลังใจคนเกิดปีเถาะนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์อ้อเดี๋ยวสุขภาพแม่หมอขออภัยอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างเกือบลืมนะคะสุขภาพนะก็ถือว่าก็แข็งแรงนะคะแข็งแรงตามอัตภาพนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะนะอารมณ์แบบประมาณยิ่งถ้าคนที่มีอายุเยอะหน่อยนะ วัยทอง <laughs> วัยทองเป็นเรื่องของฮอร์โมนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายนะคะหรือบางทีอาจจะมีเรื่องแบบเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ได้นะคะ ท่านที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้มาก่อนนะก็อาจจะแบบว่าช่วงนี้ก็จะแพ้ง่ายหน่อยก็ต้องดูแลใส่ใจดีๆนะคะแล้วก็หงุดหงิดง่ายอารมณ์แบบวัยทองอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงซึ่งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันจะมีปัญหาในการทำงานก็คือกับเพื่อนร่วมงานนะคะกับคนขายของก็กับลูกค้านะคนมีครอบครัวมีแฟนก็กับแฟนเรานะคะหุ้นส่วนบริวารพวกเนี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่ปัญหามันเล็กๆน้อยๆนะถ้าเราควบคุมได้ก็ดีนะคะ เรียบร้อยค่ะดวงครึ่งปีหลัง 2564 คนเกิดปีเถาะนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านโอกาสหน้ามาเจอมาเช็คดวงกับแม่หมอใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ